Hello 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 วันนี้มีของมาโชว์ด้วยอ่ะ ทุกคนจะไลฟ์ผิดปะไม่ผิดสิ โอ้ my god มากอ่ะ รอคอยมานาน แล้วก็จะเดี๋ยวเพิ่ง เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนจะโชว์ หน้าตาของครัวซอง at me by vanda ดีใจจังเลยจะได้กินแล้ว เจ๊ตาตา นี่ เจ๊มากับครัวซองของพี่โบ และเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาเดี๋ยวแอบดูก่อน มันมาดึกจัง เนี่ยรอครัวซองแบบจัดเต็ม เดี๋ยวแอบดูสิ โอ้ my god my god มากๆมึง คือแบบโห peak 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 ที่สุดหวัดดีค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวจะแอบดูแป๊บหือสุด เดี๋ยวเจ๊จะโชว์ วันนี้สวยจัง จริงปะนี่ เดี๋ยวให้ดู เฮ้ยเป็นไงทุกคน ไม่กล้ากินอ่ะ มีความไม่กล้ากินอ่ะ ดูดิ เห็นปะ นี่ อันนี้คือมะพร้าวที่เด็ด แอลมอนด์ บานอฟฟี่ อันนี้เป็น plain ซึ่งเดี๋ยวจะจะกินหลายๆอัน แบบว่าอันนี้น่ารักมากแต่ว่าจะไม่กินกล้วยจะต้องบาย อันนี้ให้ดูก่อนหนึ่ง อันนี้หนึ่ง ดีไหมสวยไหมสวยมากๆ และอันนี้คือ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 ดูนี่ ดูดิ อันนี้เป็นฟอเรโรและอันอื่น เรียกตัวช่วย เรียกตัวช่วยแป๊บหนึ่ง เรียกตัวช่วยก่อน เชฟคะ อันนี้คืออะไรนะคะ
Dark choc
อันนี้ dark choc อันนี้เฟอเรโร
Ferrero
และนี่นะคะ
อันนั้นเอ่อเป็น อูค่ะ
อู
คิ้ว
คิว อู อันนี้ dark choc อันนี้เฟอเรโรเป็นไงหน้าตา ว้าวไหมว้าวมากอะแกจะไม่กล้าพี่พี่หนูไม่กล้ากินเลยเฮ้ยมันแบบว่าหน้าตาดีมากอะโอ้ยดูดิ ฟินไหมว้าวมากไหมพี่มี่หนูลองทำแกงไข่ไม่ได้ มึงแกงไข่อะไรกันวะกำลังรอว่าเจ๊จะมากินไหม นี่ไงหน้าตาเฟอเรโรคือเกินต้านมาก น่ากินจริงๆ จริงไหมเจ๊ไม่รู้จะกินเริ่มกินอะไรก่อนดีอ่ะ ขอ plain ก่อนได้ปะพี่ว่าพี่ว่าหนูกินอะไรก่อนดีอ่ะ คือหนูหนูต้องอยากกินมะพร้าวมากๆ
ได้หมด
แล้วก็ต้อง plain ก่อน ต้องลอง plain ก่อน นี่ plain โซดาเซียนครัวซองอืมอร่อย กระดาษมาแล้ว อร่อย อร่อยกรอบผิวๆและนุ่มตรงกลางหอมๆอืม อร่อยขนาดกินข้าวกันมาแบบบุกชุดใหญ่มากเลยนะ ตรงกลางนุ่มมากเสียงแบบไหนก็ได้ยินด้วยเหรอ อืม อร่อยอ่ะอยากกินให้หมดเลยอ่ะแต่ไม่ได้มันต้องกินหลายอัน เฮ้ยดีงามมากอ่ะแค่อยากกินอีก สั่งซื้อยังไง เดี๋ยวน่าจะบอกแต่ว่าตอนเนี้ย ออเดอร์แรงมากออเดอร์รุนแรงมากๆจริงๆเพราะว่าแบบเนี่ยสดาเพิ่งได้แบบคิดดูดินี่กี่โมงแล้วอะเพิ่งแบบเคลียร์ของที่แบบที่เราจะได้กินอะเพราะว่าออเดอร์เยอะหนักมากเดี๋ยวจะจะบอกช่องทางอันนี้กิน plain ไปแล้วอร่อยอยากกินอีก แล้วมาอะไรอยากกินอันนี้มากจริงๆอยากกินอันนี้อยากกินมะพร้าว เขาบอกว่ามะพร้าวเด็ดแค่จะไม่เคยกินครัวซองมะพร้าว มะพร้าว พี่โบทำเองเขามีเชฟทำแล้วพี่โบก็อาจจะเป็นตัวอุ๊ยแกมันมีไส้ข้างใน อุ๊ย ให้ดูเลย เห็นไส้ปะ กี่กว่า คือวันนี้แบบ บุกมาก อืม หอมอะ ของโบวันด้าใช่ค่ะอร่อยมากเลยอ่ะ เฮ้ยไส้อันนี้ดีอ่ะคือจะชอบกินมะพร้าวมากอยู่แล้วอ่ะแล้วเจอแบบมะพร้าวอันเนี้ย มันเข้าอ่ะ ขอโดนขอโดนครีมอ่ะ ชิ้นหนึ่งคืออิ่มทั้งมื้อ เคยดีมากค่ะโอ้ย มะพร้าวอ่อน เฮ้ยว่าจะกินทุกอันไม่ได้ปะ เราต้องกินอย่างละหน่อยเพื่อให้ได้ชิมหลายอันอ่ะทุกคนจะอ่านไม่ไหวแพงไหมบีไม่ค่ะค่าส่งแพงไหม อันนี้ยังไม่รู้นะแต่ ตอนนี้ออเดอร์ ออเดอร์แรงมาก อุ้ย มีดาวให้ด้วย อืม อร่อยอันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก แล้วครีมดีอ่ะครีมแบบว่าเหมือนวิปครีมไม่เลี่ยนอ่ะคือดีมากคนดูเยอะเลยเจ้พี่โบแชร์แน่เลย น่ารักมีความกระดาษมาให้ด้วยรู้ว่าเดี๋ยวต้องเลอะ อืม อร่อยมันอยากจะกินแบบเยอะๆอ่ะแต่คือแบบเดี๋ยวต้องชิมมันอื่นอีกอ่ะ พี่โซต้องชิมทุกตัวแล้วล่ะส่วนนี้เว้ย มันจะไม่ไหวป่ะดูดินี่เจ๊เริ่มกินแบบว่าจะหมดแล้วครึ่งแล้วอ่ะ อ้าวเพนอร่อย มะพร้าวอร่อยมาก และอันนี้ อ่ะมา เฮ้ยแก คือแบบจะไหวไหมเนี่ยสดา มันอยากกินทุกวัน หอมมาก หนึ่งชิ้นเท่ากับข้าวสามจานวันนี้ปล่อยก่อนทุกคนต้องปล่อยเราก่อนเพราะอ่านไม่ไม่ไหว เดี๋ยวอยากให้ใคร ขออะไรเลยอร่อยไหมเนาะพี่พี่พิมพ์ช่องทางการติดต่อให้ให้น้องด้วย จะได้ปักหมุดไปเลยไงเหมือนเวลาคนถามอ่ะอืมอร่อย อืมอร่อย คือประกอบผิวๆแล้วตรงกลางนุ่มๆแล้วเหมือนมีแบบ มีไส้แล้วมีอัลมอนด์ตรงเนี้ยคือแบบพอกัดแล้วกรุบกรอบแล้วมันมัน อืม
ให้ออเดอร์ได้ ออเดอร์แล้วก็แต่ว่าตอนเนี้ยรอบไปอยู่วันที่หกแล้ว
พี่พิมพ์รายละเอียดให้หนูได้ป่ะหนูจะปักหมุด
ได้แต่ว่าบอกเขาว่าให้ให้ออเดอร์แต่ว่าตอนนี้รอบส่งอ่ะมันไปไปที่หกวันที่เจ็ดแล้วให้รอนิดนึงรอนานนิด
เพราะว่าอย่างบาง อ่ามันมัน คืออย่างที่บอกเหมือน เออรอนานนิดนึงเพราะออเดอร์เยอะมากและเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากสั่งหรืออะไรอะทักหาพี่โบเขามีการส่งเหมือนแบบใครอยู่กรุงเทพส่งอุ้ยแกอันนี้ขอบฉันชอบเดี๋ยวพูดไม่จบเขามีการส่งแบบว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกช่องทางนั่นนู่นนี่เองอะล่ะ นั่นคือ แม่ไม่ให้กินจริงจังหรอ เอ้ย อร่อยมากเลยอะ แต่บานอฟฟี่จะชิมไม่ได้แต่ว่า คือพี่โบเขาจัดให้ทุกรสที่มีเลยคือทั้งหมดมีแปดก็มีเพนมีมะพร้าวมีอัลมอนด์แล้วก็มีบานอฟฟี่ใครชอบแบบบานอฟฟี่กล้วยๆอะไรเงี้ยได้แต่ทุกคนจะไม่กินกล้วยแล้วไง อันนี้หน้าตาน่ารักมากแต่ว่าเดี๋ยวว่าให้คนอื่นกิน เฮ้ยแกฉันอยากกินอีกแต่ฉันต้องชิมเฟอร์เรโร่ด้วย เดี๋ยวมาชิมต่อ ทักไปตรงไหนเดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยวสดาปักหมุดให้แป๊บหนึ่งนะ ปักหมุดนี่นี่เฟอร์เรโร่เธอต้องมือเลอะหน้าเลย หืม ฉันยังไม่ลดความอ้วนฉันจะกินแบบให้แหลก อันนี้ต้องยำมือเลอะนิดนึง คนดูปังมากพี่โบแทนแน่เลย ชิมทุกรสไปเลย เฮ้ยแบบ แปดอันนะแปดอันนะ อืมฉ่ำมาก ดูดิฉ่ำมากแต่จะไม่รู้ว่าแบบ ว่าถ้าเกิดไปถึงทุกคนมันอาจจะมีความแห้งกว่าหรือเปล่าแต่เนี้ยคือฉ่ำมากคือปากสลดมาก อร่อยจริงขอบอกอร่อยมากๆ เลอะยันจมูกเลยว่าอันเนี้ย อืมอร่อยใครชอบแนวเฟอร์เรโรก็คือ ด้วยความที่ครัวซองมันอร่อยมากไม่ว่ามันจะไปอยู่ในรูปแบบของไส้ไหนมันก็จะอร่อยแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราอ่ะชอบไส้ไหน เดี๋ยวจะต้องชิมมันอื่นอีกเออแป๊บๆก็จะแบบ อันนี้จะเปื้อนหน้าเลยเยอะนะ ต้องกินอยู่บ้านอ่ะอันเนี้ย ถ้าเกิดว่าแบบ มันมีความเลอะอะ เปลี่ยนอีกอย่างวะ แล้วชิมอะไรอ่ะอยากกินอันนี้ให้หมดเลยแต่ว่าแบบเฮ้ย ขอแบบอันนี้อย่าเพิ่งไปยุ่งได้ไหมเพราะว่าช็อกโกแลตคือมันเป็นแนวอยู่แล้วที่เรารู้อยู่แล้วแต่ฉันจะกินอันนี้อีกอ่ะฉันอยากกินอันนี้อีกอ่ะ อยากกินมะพร้าวอีกอ่ะชอบมะพร้าวมากเลย ลดความอ้วนอยู่เจ๊อย่าเพิ่งลดอย่าค่อยลด ไส้แตกจ้า ไส้แตกจ้า เจ๊ชอบเหรอก็คือแบบเพนอร่อยอยู่แล้วแล้วก็ชอบชอบมะพร้าวชอบแอลมอนด์เพราะอันอื่นคือยังไงมันก็ดีเหมือนแบบเฟอร์เรโรมันก็คือเป็นเฟอร์เรโรอยู่แล้วอะ
วันนี้โปรวันสุดท้ายนะโปรราคาเปิดตัววันสุดท้ายได้ถึงเที่ยงคืน
เอาเหรอ เอาถ้าเกิด เฮ้ยได้ถึงเที่ยงคืนโปรแบบโปรอะไรพี่
โปรราคาราคาจะถูกพรุ่งนี้จะเริ่มราคาปกติแต่วันนี้จะเป็นโปรแบบอย่าง
อืม
plain เจ็ดสิบห้าพรุ่งนี้ก็จะเป็นแปดสิบห้า
อืมต้องสั่งวันนี้แล้วล่ะ
อย่าง เอ่ออย่างเฟอร์เรโร่ร้อยหนึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นร้อยยี่สิบห้าก็จะเข้าสู่โหมดราคาปกติแล้ว
แต่สั่งภายในเที่ยงคืนเหรอพี่อืมทุกคน
ใช่ภายในเที่ยงคืนยังได้โปรอยู่
เพียงแต่ถ้าทุกคนสั่งต้องทำใจหน่อยเพราะว่าเหมือนออเดอร์มันจะเหมือนมันต้อง run คิวไปเรื่อยๆอาจจะนานหน่อยพี่นานประมาณไหนอะ
อ๋อตอนนี้ร่องอยู่วันที่หกแล้วแต่ถ้าสั่งวันนี้ก่อนเที่ยงคืนน่ะก็จะได้ราคาโปรอยู่
ทุกคนถ้าทุกคนอยากได้ราคาโปร ทุกคนต้องสั่งภายในเที่ยงคืนวันนี้ อันนี้คือโปรเหรอพี่ เนี่ยถ้าเกิด plain อ่ะเจ็ดสิบห้า
เข้าไปดูในแอดมีก็ได้นะ
เข้าไปดูในแอดมีก็ได้ เนี่ยอย่างทุกคนมันลดไปเลยตั้งสิบบาทอ่ะคือวันนี้ต้องรีบสั่งให้ทันนะแอลมอนด์เนี่ยร้อยหนึ่งวันเนี้ยถ้าเกิดว่าสั่งเป็นพรุ่งนี้คือร้อยยี่สิบเก้าแล้วนะ ดาร์กช็อกโกแลตก็เหมือนกันจากร้อยหนึ่งเป็นร้อยยี่สิบเก้าแล้วอะ เฟอร์เรโร่ก็คือเพิ่มมาอีกสามสิบเก้าเลยจากวันนี้ร้อยหนึ่งอะวันนี้เราต้องสั่ง เฮ้ยทุกคนต้องสั่ง เที่ยงคืนใช่ไหมคะพี่
ใช่ให้ถึงเที่ยงคืน
เพียงแต่ว่าคิวที่ได้ก็อาจจะเป็นแบบเลยจากเลยหลังจากที่หกเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยไปทุกคนรอทุกคนต้องรอ
วันที่หกวันที่เจ็ด วันที่หกใกล้เต็มแล้วน่าจะวันที่เจ็ดเออ
วันนี้หกใกล้เต็มแล้ว ทุกคนต้องสั่งวันนี้จะได้ราคาพิเศษอร่อยจริงๆไม่งั้นแม่เขาไม่มาทำแกฉัน เป็นสายกินครัวซอง confirm ว่าอร่อย มาก แอบไปโดนกันนะ แอบไปโดนกันทำไมอะ แพงไหมน่ากินไม่แพงยิ่งราคาโปรยิ่งต้องรีบจัด ของพี่โบวันน่าน่ากินมากเดี๋ยวจะไล่อ่าน เปิดสาขาบุรีรัมย์ด้วยค่ะแม่โบอยากชิมตอนนี้ต้องเคลียร์ที่แบบในบริเวณที่แบบคนในกรุงเทพให้ได้ก่อนแต่อยากให้ทุกคนรีบสั่งวันนี้นะเพราะว่ามันแบบ เฮ้ยมันเป็นคาโปอ่ะ มะพร้าวอ่อนมากอ่ะ หืมชากินหมดไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยวันนี้กินแล้วหนึ่งชิ้น แต่แบบเหมือนชิมชิม หมดแล้ว ถามให้ พี่คะอย่างเขาถามว่าแบบชลบุรีสั่งได้ไหมอย่างเงี้ยต่างจังหวัด
ได้ ชลบุรีจะถ้าเป็น อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศจะได้หน้าอัลมอนด์ได้หน้าอูได้คิ้วแล้วก็ plain สี่ตัวที่สามารถส่งได้
อ๋อถ้าเกิดต่างจังหวัดจะได้สี่ตัว
ใช่สี่ตัว
เพราะว่าบางตัวอาจจะมีแบบว่าเหมือนแบบอาจจะกลัวเรื่องแบบว่าเดี๋ยวเละเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะสี่ตัวที่สามารถสั่งได้
ใช่
สั่งได้ทุกคนถ้าเกิดว่าอยู่ที่ไหนก็สั่งได้แค่เดี๋ยวฉันจะกินอะไรอีกนิดนึง แค่ฉันกินเยอะมาก อือหือ เอามันกรอบเลยใหญ่มาก ปิ๊งปิ๊งเนี่ยคือเรียกแบบอยากจะรู้จะเชฟจะเข้ามาเหมือนเชฟไม่เข้ามาเชฟแอบ เชฟแอบ ดีงามไม่หวานมาก พอดีอ่ะ ใครไม่ชอบหวานก็คือได้เนี่ยกรอบสุด ราชบุรีสั่งได้ไหมคือได้ทุกจังหวัดค่ะคือสามารถส่งได้เพียงแต่ว่าถ้าเป็นต่างจังหวัดอะที่ไม่ใช่ในกรุงเทพอะจะสั่งได้สี่รส เพราะว่า บางทีมันช็อกโกแลตหรืออะไรเงี้ยพี่เขากลัวมันจะเสียหายหรือว่าเดี๋ยวเผื่อมันจะมีปัญหา ขอราคาคือยังไงอะให้ไปถามทักไปถามที่ที่ ปักหมุดให้แต่ให้สั่งภายในวันนี้จะดีเพราะได้ราคาพิเศษเพียงแต่ว่าอาจจะต้องรอคิวแบบเป็นหลังวันที่หกวันที่เจ็ดวันที่แปดอะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้คิวมันอยู่ที่วันที่หก เจ๊คนกินคนเดียวหมดเลยไหมถ้าเจ๊กินคนเดียวหมดก็คือโอเค see you คือเจ๊เจ๊กินเยอะมากแล้วนะเราคือเจ๊เพิ่งกินข้าวอ่ะ เดี๋ยวจะกินแบบ สักสองสามตัวพอพอคือตัวใหญ่มากนะ อร่อย ทุกคนไปลองเอาเองความชอบคนเราไม่เหมือนกันแต่ว่าเวลากินครัวซองมาก็เยอะแล้วอะอร่อย อร่อยมากครับ นั่นไง คนดูเยอะคนดูเยอะเพราะว่าพี่โบแชร์แล้ว ก็หมดแล้วอะ มีทั้งหมดแปดรสตอนเนี้ย อันเนี้ย พวกเนี้ยเดี๋ยวสดาเขาไอ้แบบถ้าเกิดกินพวกเนี้ยอย่างเงี้ยเราก็เอาไปแบบ เอาไปเข้าแบบจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดสมมุติว่าแบบเราเราได้ของไปอย่างเงี้ยเรามีเตาแบบทอดไรน้ำมันอ่ะเออเราเอาไปเข้าเตาอย่างนั้นน่ะให้มันกรอบนิดนึงอ่ะมันมันจะฟินแต่ถ้าเรากินกินเลยอ่ะมันจะเบามันจะแบบความอร่อยจะลดลงจากที่เราเอาไป ไปอบในหม้อทอดหน่อยนึงฉะนั้นถ้าเกิดใครมีอ่ะก็คือเอาไปอบหน่อยนึงเดี๋ยวเขาน่าจะมีวิธีอ่ะ ว่าแบบทำยังไงให้แบบว่ากินแล้วฟินอร่อยอ่ะ เมนู เมนูที่ เอาใหม่อ๋อนี่ไงเพจเพจพี่เขาพิมพ์มาว่าเนี่ยเมนูที่สามารถส่งต่างจังหวัดได้เนี่ยมี plain แอลมอนด์อูแล้วก็คิ้ว คือบางอย่างก็จะอาจจะส่งไม่ได้เพราะว่า มันอาจจะเสียหรือว่าหน้ามัน จะพังนั่นนู่นจะให้อร่อยต้องฉีกแป้งเป็นชั้นเป็นชั้นๆฟินแก ตอนนี้ฉันยังไงก็อร่อยอ่ะ อืมกรอบไปนุ่มข้างในแล้วกรอบผิวๆ ทัก ไอ บี ไปแล้วรอแอดมินตอบรอแป๊บนึงนะแต่ถ้าสั่งภายในวันนี้ ก่อนเที่ยงคืนอ่ะ ได้ราคาพิเศษ เจ๊สองกล่องนี้ราคาเท่าไหร่มึงมึงก็คำนวณดิเพราะว่าแต่ละชิ้นมันราคาไม่เหมือนกันเจ๊จะไม่รู้สิแต่คือถ้าสั่งภายในวันนี้ มันได้ราคาพิเศษมากๆซึ่งวันนี้ว่าสุดท้ายแล้วนะถ้าสั่งวันนี้หรือว่าจะสั่งอีกวันนึงไหมล่ะ เงินเมื่อวันนี้มันพิเศษอะ ต่างจังหวัดได้เพนแอลมอนด์อู คิวใช่ป่าวะ ประมาณนี้ ได้ชิมแล้วอร่อย confirm เขาอร่อยจริงเพราะว่าแบบ เราก็กินครัวซองมาเยอะนะ ใครมากินน้อยเปิดมาเจอหิวเลย กรอบแล้วนุ่มอร่อย แอดมินตอบช้าต้องขออภัยด้วย อืม เพราะว่าแบบคนสั่งเยอะมากอย่างที่บอกอาจจะต้องรอนิดนึงนะ แกกินหมดสามตัววะ ไหวปะ อยากให้ดูนี้หน้าตาดีมาก แต่ว่าตัวสดาไม่กินกล้วยแต่ใครชอบกินกล้วยก็คือจะฟินมากปะล่ะ คือดูดิ ใหญ่โตมาก สวยมาก คือครัวซองอร่อยไงแล้วพอไปอยู่ในหน้ารสอะไรมันก็อร่อย อร่อยเกินราคามากๆใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยวันนี้อยู่ที่ ที่ออฟฟิศเนี่ยคือคนสั่งมาแล้วบางคนแบบ เราเราอยู่เราก็ฟัง สั่งประมาณสี่ห้ารอบอะ สั่งซ้ำ คือสั่งซ้ำนี่คือแสดงว่าถูกใจมากอะแล้วก็สั่งซ้ำ อร่อย ของมันอร่อยไม่ไหว แป้งดีทำแป้งเก่งมากลอกกินทีละชั้นเคยสั่งใช่ใช่ไหมคะ ทำแป้งเก่งมากใช่ไหมจะลองลอกมาดิ ให้จะลอกทุกชั้นนี่คือเวลาหมดพอดี แต่อย่างน้อยวันนี้ได้กินแบบว่าแบบเต็มเต็มฟินมากวันนี้รอมาทั้งวัน เพราะว่า ทำออเดอร์ให้ลูกค้าเยอะมากเราต้องรอรอก่อน มะพร้าวอร่อยสุดใช่มะพร้าวอร่อยมากคือฉันชอบกินมะพร้าวด้วยอ่ะ คือ มันครัวซองมาอร่อยอยู่แล้วแล้วเจอไส้ที่อร่อยมากขึ้นอ่ะมัน ลงตัวมากเลยอ่ะ อร่อยทุกคนมีโอกาสลองไปกินแล้วกัน แต่ความชอบคนเราไม่เหมือนกันไงคือโซดาแบบอร่อยแต่ว่าทุกคนจะชอบรสไหนอร่อยเหมือนกับโซดาไหมมันอาจจะต่างกันแต่โซดาชอบมะพร้าว แล้วก็แบบ plain basic อะคือชอบมากอะ เพลนหมดแล้ว สั่งหลายครั้งแล้วนั่นไง สั่งหลายครั้งด้วยอะนี่หรือเปล่าเนี่ยที่เป็นคนที่สั่งประมาณห้ารอบ plain กับมะพร้าวคือดีงามสุดอร่อยมากค่ะ ทุกคนอยากชิมไปลองนะสำหรับวันนี้แบบ มารีวิวซะอยากกินมานานแล้วไงแต่ยังไม่มีโอกาสวันนี้ได้มีโอกาสแล้วแบบเฮ้ย ดีงามจริงๆอะเลิศเลยอะ ยังไงสั่งวันนี้นะสั่งวันนี้ให้ทันก่อนเที่ยงคืนจะได้ราคาพิเศษให้ทุกคนลองชิมทุกคนชอบรสไหนแต่ว่าถ้าเกิดคนต่างจังหวัดก็อาจจะแบบ เลือกได้สี่รสเพราะว่าเหมือนแบบต่างจังหวัดก็จะ เหมือนบางรสก็อาจจะไม่ได้แต่ว่า ไม่เป็นไรเพราะว่า เพนอร่อยก็คือจบ วันนี้จะมารีวิวประมาณนี้นะเดี๋ยวจะจะไปกินต่อแล้วไปเมาแล้ว ถ้ายังไงรายละเอียดทิ้งไว้ให้แล้วนะ วันนี้ต้องรีบสั่งนะจะได้ราคาพิเศษหรือยังไงไปดูในเพจไปดูไปเช็คว่าแบบมีรสอะไรน่ากินนั่นนู่นนี่แต่ว่านี่ยังมีอีกหนึ่งกล่องที่ยังไม่ได้แบบ กินเต็มๆแต่ตอนเนี้ย จะสามชิ้นแล้วอะวันนี้จะไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเมาส์ใหม่บ๊ายบายนะจุ๊บๆ